ซอฟเจลคอลลาเจนร่างกายมนุษย์คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักในเนื้อเยื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้แก่ผิวเราจึงได้คิดค้นสราสกกรสกัดเกรดพรีเมียมที่นําเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาแก้ไขปัญหาสุขภาพผิวให้แก่ทุกคนให้เผยผิวกระจ่างใสเรียบเนียนลดรอยเหี่ยวย่นปกป้องผิวจากแสงแดดป้องกันการเกิดฝ้า ลดก,กระดาจุดดด่างช่วยลดก,การเกิดสิวและสามารถลดอาการปวดข้อกระดูกไดบบ้อีกด้วยและเรายังเลือกใช้เจลาตินเปลือกซอฟจเกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นปลูกในโรงงานที่มีเทคโนโลยีทันสมัยและได้มาตามรฐานสูงสุดพร้อมสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นที่ทาให้สุขภาพผิวดีขึ้นและแข็งแรงคอลลาเจนไดเบปทด์มีโครงสร้างของคอลลาเจนเรียงต่อกันเพียงสองตัวเท่านั้นจึงทำให้มเลิกุลมีขนาดเล็กมากเฉลี่ยเพียง200ดาวตันและไม่จุดย่อยที่กระเพาะอาหาร จะถูกลำเลียงและดูดซึมที่ลำไส้เล็กเข้าตรงสู่เซลลเซลล์ผิวหนังเซลล์กระดูกและเซลล์กระดูกออนได้ดีจะให้ได้ผลลับบำรุงตัวคานและเรื่องกระดูกได้อย่างตรงจุดเห็นผลลับรุด สารสกัดเมล็ดองุ่นเมล็ดองุ่นมีสารโอลิโกเมริโรโไซนาดีนหรือ OPC ช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายให้คงที่เสริมสร้างความแข็งแรงของคอลลาเจนทำให้ผนังของหลอดเลือดฝอยแข็งแรงขึ้นและมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของรังสี UV น้ำมันรำข้าว ช่วยชะลอความเสื่อมเซลล์ในร่างกายเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัยและลดริ้วรอยได้อีกด้วยในน้ำมันรำข้าวมีสารสควอลีนที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชืน้นผิวนุ่นและมีความยืดหยุ่นสารสกัดสารายสีแดงแอสตราซันตินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีผลทําให้ทําลายเซลล์ที่สามารถนําไปสู่การออกซิเดชันและอาจนาไปสู่ริ้วรอยก่อนวัยของเซลล์บันโรเซได้รวบรวม ช่วยแก้ไขปัญหาผิวในทุกด้านไว้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรูปแบบซอฟเจลที่ง่ายต่อการรับประทานเมื่อเรารับประทานตัวสารสกัดภายในซอฟเจลจะแตกตัวออกฤทธิ์ได้ทําให้ร่างกายดูดซึมสารเข้าสู่เสลล์ได้ไวยิ่งขึ้นเพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนบัรนโรเซ่คอลลาเจนความแข็งแรงและสุขภาพผิวที่ดีต้องบำรุงจากภายใน